สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอ่อ อย่างแรกผมอยากจะบอกว่า สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ ทุกคนสุขสันต์วันปีใหม่ ปีใหม่แล้วนะครับเอ่อผมก็หวังว่าพวกคุณจะมีความสุขนะครับ ผมก็หวังว่าปีใหม่นี้พวกคุณอยากถ้าพวกคุณอยากได้ทำให้เกิดขึ้น ผมจะขอว่าให้มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าเอ่อขอโทษด้วยนะครับ ที่หายหน้าหายตาไปนานเอ่อเพราะว่าตอนนี้ผมทำงานสองงานแล้วก็ผมทำงานตอนกลางคืน แล้วก็ตอนเช้าก็ไปทำอีกที่หนึ่ง คือแบบทำงานแม่งทั้งวันทุกวันนะครับ แต่ผมก็ผมก็หวังว่าคุณจะเข้าใจนะครับและตอนนี้ผมเพิ่งออกงาน ตอนนี้ที่อเมริกาประมาณหกโมงครึ่งตอนเช้า ผมเพิ่งออกงาน โอเค แต่เออวันนี้ผมคิดว่าผมไม่ได้ทำงานอันที่สองผมหยุด ก็จะอัดวิดีโอก่อน แล้วก็จะถึงบ้านปุ๊บก็คือนอนแม่งทั้งวันแหละ <laughs> พักผ่อนนะครับ แต่เอ่อโอ้ปีใหม่ แต่ผมยังทำวิดีโอเดิมๆ แล้วพวกคุณก็รู้ว่าผมจะทำวิดีโออะไร Rap is now Season four โอเค คู่นี้นะครับ เอ่อ มีคนคอมเมนต์ไว้ แล้วก็ เอ่อ มีคนไลค์คู่นี้เยอะที่สุด เอ่อ วิดีโอก่อนผมทำลืมแล้วว่าทำใคร แต่คู่นี้นะครับ คือ คุณบอกว่า พวกคุณบอกว่าคู่นี้แบบจะโคตร จะโคตรแบบสุดยอดนะครับ จะโคตรแบบสุดยอด ผมคิดว่า โอเค อยากจะสุดยอดจริงๆนะ เพราะว่าตอนนี้ที่นี่แม่งโคตรหนาว ผมขอว่า ผมขอให้ว่าไอ้วิดีโอเนี่ย ที่ผมจะดูเนี่ย Rap is Now เนี่ย คู่นี้นะ ผมหวังว่าแม่งจะร้อนมาก อบอุ่นให้ผมหน่อย เพราะว่าหนาวชิบหายเลยที่เนี่ย โอเค แต่พูดมากแล้ว ผมคิดถึงพวกคุณมากนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากนะครับ ที่เอ่อ support ช่องผม ผมดีใจมากนะครับ แล้วก็ปีใหม่นี้ผมพยายามจะทำวิดีโอให้ที่พวกคุณที่พวกคุณอยากได้อะไรพวกคุณอยากได้ ผมทำอะไรผมจะทำแต่เอ่อผมคิดว่าผมพยายามจะทำวิดีโออะไรใหม่ ๆ ก็คิดอยู่ว่าไม่รู้จักจะทำอะไร จะคิดว่าอยากจะทำอะไรใหม่ๆเอ่อคิดว่าจะทำ challenge ก็ได้เอ่อเอ่อ you rap you rap you lose or you laugh you lose you know เอ่ออย่าขำวิดีโอหรือว่าอย่าแรปถ้าสมมุติดูเพลงอะไรก็อย่าแรปอย่าโยกหัว อะไรทำนองนั้นพวกคุณก็รู้ว่า ผมชอบโยกหัวก็คือมีทำจะผมจะทำ challenge แบบว่า อย่าโยกหัว อย่าอย่า you know you rap you lose อย่าร้องเพลง อะไรทำนองเนี้ยก็คิดอยู่ว่าแต่ไม่รู้จะเอ่อหาจะทำแบบไหนและ ถ้าสมมติพวกคุณอยากจะให้ผมทำวิดีโอแบบนั้นนะ ก็หา วิดีโอมาให้หน่อย คือคอมเมนต์ในลิงก์ไปเลยว่า เออพี่ทำนี้เลย เอออยากขำนะครับ เออพี่ทำอันนี้เลย อย่าร้องเพลงนะครับ อย่ายกหัวนะครับ อะไรทำนองนั้นพวกคุณก็ลงลิงก์มาให้ เดี๋ยวผมจะทำแบบ challenge ใช่อะไรใหม่ๆ you know แต่คู่นี้ M P versus เอ่อ <coughs> CHASVII <coughs> คิดคิดว่าเขาชื่อว่า CHASVII นะ เออ CHASVII CHASVII versus M P Rap is now Season โฟร์ ไปดูกันเลยครับ
หล่อนะ
อ๋อผมเหรอขอบคุณขอบคุณ
โซแค่หล่อเลยนะ แต่ก็ยังไม่เท่าไอ้โกะอ้าวโฟลมึงอย่ามาโชว์เหมือนกูสับไก่แล้วเอามาใส่ในโจ๊กโอ้โหไอ้หนุ่มไฮโซขอแค่แป๊บเดียวจะส่งไปโตเขียวเนาะมึงอย่ามาโมมาเลยหล่อเดี๋ยวปลาที่ไข่พะโล้เลยหน้าน้ำมันโคตรพองเลยยำปียายมึงประจำแม่มึงโอมาดันนั่งแกะลูกละกับเมียมึงโคตรพลังยืนปีนะกันมากันลื่นล้มนะกันมามาขอพ่อมากันถอดยศมาพนันรอเย็ดปมจันวิ่งจ้ากันละวันหียาจะระบำไปไกลยันตลาดพร้อมยังไงชาร์จวีจะได้ไปอยู่กับยมบาลเลยสัตว์พร้อมไหม ถามหน่อยแล้วว่าพร้อมไหมแฟนเก่าของมึงน่ะกระท้องไหมและกระทาทองแดงนี่มันรอดไหมมีปืนอย่างมึงต้องป้นกินเชิญกับกันตังหาทองไปต้มกินมึงจะเป็นแค่ลิงและเสือกจะโง่บินจะกลับไปปีนต้นทะเลาะปลาตาส้นตีนไอ้ควาย
โอ้
โอ้โห เอ็ม พี
โอ้
ใจเย็น โอ้โห ปีใหม่มาแม่ง
ถ้าไม่เกรงใจว่ากูจะบังพวกมึงกูจะกระโดดเลยนะเมื่อกี้
โอ้ โอ้ ร้อนแล้ว ร้อนแล้ว ผม ผมอบอุ่นแล้วครับร้อนแล้วครับ
อ่า
เป็นไงพลัง
อบอุ่นแล้วครับ
เอ็ม พี กู
โอ้โห แม่งโคตรสุดยอด
ชาสวีอะ ไหวปะเนี่ย เอาหน่อยนะ เอานะพร้อมไหม
โอ้โห
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงให้ชาสวี
หายใจทันปะน่ะ เอ็ม พี
โย่
โอเค แชสวี
มีชีวิตว่ะบีดมีชีวิตแต่เฮียเนี่ยจะไม่มีชีวิตแล้วไอ้สัตว์
เอา
เฮ้อ
เออ ว้าว
ถ้ามึงอยากจะให้กูเดือดกูก็เดือดได้และแน่นอนถ้ามึงอยากจะล้มกูมันก็เกือบง่ายกูอยากจะเจอกับลาฟามึงเสือกเดินมาสลับป้ายไหมอะสลับเสร็จเลยสับมึงเดินมาไหว้ใครฮะมึงไหว้ไหมวะ เอ็ม พี โดนกูเก็บแบบนี้มึงเจ็บอีกนานแบบนี้มึงเข็ดไปอีกนานจำไว้เลยไอ้สัตว์มึงโดนคนท้ายตารางอะเด็ดหัวกระบาล เอ็ม พี มึงอย่ามาล้นลานชาวกูเข้าชานเห็นกูเตะมึงคลานเตะมึงกระเด็นไปยังซานฟานไอ้เหี้ยเอ้ย เอ็ม พี เอ็ม ซี หลังอาน ใส่พานมาถวายกูแน่นอนหัวที่กูหมายไว้มันต้องเป็นรูกรรมการยังไม่ช่วยมึงเขาร่วมด้วยทีนี้ใครเขาจะช่วยมึงทำของจำรวยเราเลยด้วย เอ็ม พี ชีวิตมึงอะแน่นอนเหลือเวลาอีกไม่นานถ้าแพ้ก็อย่ามาพานไอ้สัตว์เดี๋ยวกูลั่นบานเขาที่ลานดานกลางหัวกับบานมึงอะ
อ่า
ทำเป็นเดินมาแปะป้ายเหรอ มึงนึกว่ากูจะเก็บง่ายเหรอเฮีย
โอเค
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 เอาเว้ยเอาเว้ย
ชาสวีโอเค
เอาเว้ย
เอ็ม พีเอ็มพี
มาแบบหนักหนัก
เอาไปเว้ย เอาไปเว้ย
MP จะกลับมาแน่นอน
เหมือนจะพร้อมกันแล้ว เหมือนจะพร้อมกันแล้ว
อันนี้น้ำนี้ดีมากเลยครับ
ขอเสียงให้ เอ็ม พี
อร่อย
หน่อย
ไอ้เหี้ยเจ็บเลยสัตว์
โอ้ย
อ่ะเจ็บเจ็บ ยับ อ้าวเจ็บนิดนิดแหละที่ด่าก็เจ็บอันนิดนิดกูว่ามึงยังไม่เด็ดจิบจิบว่ะอย่างมึงมันแค่อะจิบจิบใครบอกว่ามึงอะหล่อฮะอีอีฮะกูขำกูขำว่าขี้ขี้หมัดมึงก็ยังไม่เจ็บนิดนิดแหละเจ็บมันหมดกัดนิดเดียวมึงจะมาจะสอนอะไรที่หัวเลยดับมันช็อตแล้วอย่ามาบอกว่าเป็นดอกยาถ้าก่อนที่หนาของมึงยังบอกพูดก็พูดไปฟังไม่ใช่คอยดับมาทำไปหล่อลงเวทีไปเลยก็ได้ถ้าขึ้นมาแล้วแล้วใจมึงฝ่อมาเลยกูบอกให้ก่อนหลังจบงานเลี้ยงเบียร์ไออ่อนโอเคมึงหล่อกูบอกกูหล่อกูหยอกกูตอกแต่เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปคือมึงกระจอกกระจอกกระจอกมึงยังกะ มึงยังห่างทำอะไรกันนี้กูว่ามันยังไม่ผ่านเอาละเว้ยไหวหรือเปล่าไอ้หน้าหีตุพีปลอมมึงยังไหวหรือเปล่าหน้าดูมันทำท่าเจอกับกูต้องใช้หนักพันล่างมึงยังง่ายเกินไปเติมพลังบ้างปลอมเหมือนตู้พีมึงอยากเย็นแม่จันว่านเหรอไอ้สัตว์
โอ้โห
กูจะเป็นลมมึงมาเข้ารอบกันเลยป่ะ
เอ้ยใจเย็นนะเนม
โอ้โห ไม่พร้อมเลย
คุณ คุณกำลังทำผิดนะคีรับคุณคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดนะฮะเพราะ
เอ็ม พ โหสุดยอด
ครับผมขอโทษครับ
ว่าการพูดของคุณ
โอ้โหร้อนแล้วเนี่ยผมร้อนแล้วร้อนแล้วร้อน
จะต้องใช้ในชั้นศาลนะฮะ
ร้อนอบอุ่นอบอุ่น
โอ้โหขอโทษครับเฮ้ยถ้ามึงเจ๋งจริงมึงก็มาดิวะ
อบอุ่นครับ โอ้โห
ก็มาดิวะขอเสียงให้ชาสวีหน่อ
เอ็ม พี
อ่า
ย
โหดชิป โหดชิป
อ่า
โอเค CHASVII จะตอบกลับยังไง
MP กูจะมึงล็อกไว้ไม่อยากคุยเลยกูเหมือนมาหลอดพร้อมจะช็อกไฟทำเป็นขึ้น top five ไอ้ตอแหลเดี๋ยวกูส่งไปหากอบไม้เออกูโหดเหมือนกับดอกไฟแพ้กูมึงมาเป็นลูกกระจอกไหมพี่หลุยเอาแบบไหนดีครับเพ่เอาแบบน็อกไหมและกูคมกิบเหมือนกระดาษพร้อมจะบาดฟันคอมขาดเรื่องซาดออกจากปลายอ่อนกากเจอกูมึงลำบากเด็กกูก็ตบปากเสร็จแล้วก็คากทุยมึงสะทุนกูเลยหยิบกระสุนยิงฟังหน้าผากข้ามึงแล้วก็นำศพมึงไปตากหากไม่พลาดกูเองที่ปิดฉาก MP หมดสิทธิ์จะพังอาจมึงต้องรอบคอบเจอกูมึงไม่รอดโลกจบเกมมึงไม่ชอบบอกกูจะดักตีมึงให้ตายเอาในหรือว่านอกโตเคี้ยงมึงอย่างกอบเจอกูมึงต้องมอบยัดมึงใส่กระสอบและกระซอกแทงมึงกระพอกเล่นมองเพราะแน่นอนกูแทงจบกลอนและหาที่
อ๋อเขาใส่เสื้อ Never Say Cut
เหมาะเหมาะเพราะใจมึงเสาะนี่ยังบอกบอกถ้ายังไม่ตายกูฟันหัวมึงดังช่อช่อ
ใช่ไหมเออเนี่ย Never Say Cut เพื่อนผมทำงานที่นั่น Never Say Cut
โอ้ย
โอ้โห
โอเค
เออ
บอกไปให้ทั้งคู่นะฮะหนึ่งที
อ๋อ
เอานะเอานะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยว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 
ร้อนร้อนร้อน
ตามธรรมเนียมตามธรรมเนียมนี่อยู่ให้ครบก่อนสิรายการเดี๋ยวรายการจบไม่ลง
โอ้โหโคตรโหดเลย
เอาตามธรรมเนียมของเรานะฮะ
ทำไมแม่งโหด
ครับ
ใครให้CHASVIIขอเสียงหน่อย
จังอะ CHASVII ก็ดีอยู่ CHASVII ก็ดีอยู่
ใครให้เอ็มพีโก
เอ็มพี ขอเสียงหน่อ
โหแต่ MP มาแบบ
ย
MP มาแบบ
เอา
อ้วกแตกเลยอ่ะ
ไม่มีผลต่อการตัดสินใดทั้งสิ้นขอบคุณ MP ขอบคุณ CHASVII
โอ้โหสุดยอด ครับครับ โอ้โห สุดยอด
ชอบใครโหวตคนนั้นนะฮะกาเบอร์เดียว
โอ้โห โอเค พวกคุณ ผมเหลือสิบห้าวิ เม้นเลยครับ คู่คู่อีกคู่อีกอีกคู่หนึ่งอ่ะ เม้นเลยจะให้ผมดูอะไร เดี๋ยวผมจัดให้ ผมรักพวกคุณนะ คิดถึงพวกคุณนะ เจอกันวิดีโอหน้า Peace.